สวัสดีค่ะสำหรับในรอบนี้นะคะเป็นแนวทางของหวยลาวชุดสามตัวท้ายนะคะวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะโดยการที่สูตรนะคะมีทั้งหมดสามสูตรเหมือนเดิมสำหรับแนวทางของเรานะคะในรอบนี้เรามีตัวเลขที่นำมาให้ดูนะคะทั้งหมดย้อนหลังนะคะสี่งวดนะคะเราจะเริ่มคำนวณวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมจากสามสูตรโดยแต่ละสูตรนะคะก็จะได้ตัวเลขออกมาเป็นเลขตัวเดียวนะคะอย่างสูตรที่หนึ่งใช้เป็นเลขหลักร้อยคูณด้วยสองหลักสิบคูณด้วยสองหลักหน่วยบวกด้วยหนึ่งนะคะไล่ไปเลยนะคะจนสูตรที่สามเนี่ยก็เป็นร้อยคูณด้วยสาม สิบคูณด้วยสี่แล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะคะสำหรับในตัวเลขที่เรานำมาคำนวณนะคะเกิดจากการคำนวณย้อนหลังนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขตั้งต้นตั้งแต่งวดวันที่ ยี่สิบหก นะคะมันก็จะมีผลรางวัลที่ตรงหรือว่าจะเป็นตัวโต๊ดนะคะตามผลที่งวดต่อๆไปเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าตัวเลขทุกตัวนะคะมันเกิดจากการคำนวณย้อนหลังเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะแล้วก็แนวทางของแต่ละคนในการเลือกนำไปใช้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวเลขงวดของวันที่ ยี่สิบหก นะคะจากสูตรที่หนึ่งใช้เป็นเลขหลักหลักร้อยนะคะหลักร้อยรอบนี้คือเลขสามคูณสองได้เท่ากับหกหลักสิบนะคะเป็นสี่คูณสองได้เท่ากับแปดหลักหน่วยนะคะเป็นเลขหนึ่งบวกกับหนึ่งคงที่หกบวกกับแปดนะคะได้เท่ากับสิบสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับหกสูตรที่สองนะคะเป็นเลขหลักหมื่นคือหนึ่งบวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสอง สามคูณสองได้เท่ากับหกหลักสิบคือสี่คูณสองได้เท่ากับแปดบวกกับหนึ่งคงที่หนึ่งบวกหกได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า ห้าบวกกับหนึ่งได้เท่ากับหกค่ะสูตรที่สามนะคะเป็นเลขหลักร้อยคือสามคูณสามได้เท่ากับเก้าหลักสิบคือสี่คูณสี่ได้เท่ากับสิบหกบวกกับสามคงที่เก้าบวกกับหกได้เท่ากับสิบห้า ห้าบวกกับสามได้เท่ากับแปดได้เป็นชุดแรกนะคะหก หก แปดได้เป็นตัวเลขตัวโต๊ดเพราะว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ออกมาเป็นหก แปด หกนะคะมีตำแหน่งที่หนึ่งนะคะที่เป็นหลักร้อยที่ตรงเป็นเลขหกมาดูงวดของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะสูตรแรกใช้เป็นหลักร้อยนะคะคือเลขหกคูณสองได้เท่ากับสิบสองหลักสิบคือเลขแปดคูณสองได้เท่ากับสิบหกหลักหน่วยนะคะคือหกบวกด้วยหนึ่ง สองบวกหก ได้แปดนะคะ แปดบวกกับหกได้สิบสี่ สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับสิบห้า เราก็ใส่เป็นเลขห้ามาก่อน สูตรที่สองนะคะ เป็นหลักหมื่นคือหก หลักร้อยคือหกคูณสองได้สิบสอง หลักสิบเป็นเลขแปดคูณสองได้สิบหก บวกด้วยหนึ่ง หกบวกสองนะคะ ได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สี่บวกกับหนึ่งได้เท่ากับห้า สูตรที่สามนะคะ ร้อยคูณสาม หกสามได้เท่ากับสิบแปด สิบคือเลขแปดนะคะ แปดคูณสี่ได้เท่ากับสามสิบสอง บวกด้วยสามคงที่ แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสามได้สิบสาม ชุดที่สองนะคะ ก็ยังได้เป็นตัวเลขโต๊ดอยู่ เพราะว่าออกมา ตัวเลขที่เราคำนวณได้นะคะ ได้ห้าห้าสาม วันที่สองนะคะ ออกมาเป็นห้าสามห้านะคะ หลักร้อยยังคงเป็นเลขห้านะคะ แล้วก็เลขหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ เรายังคงเป็นเลขที่สลับตำแหน่งกัน งวดที่สามของเรานะคะ ใช้แนวทางของวันที่สองพฤศจิกายน สูตรแรก ห้าคูณสองได้เท่ากับสิบ หลักสิบคือสามคูณสองได้เท่ากับหก หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขห้า บวกด้วยหนึ่งคงที่ หกบวกห้าได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบสอง สูตรที่สอง หลักหมื่นเป็นสอง หลักร้อยคือห้าคูณสองได้เท่ากับสิบ หลักสิบคือสามคูณสองได้เท่ากับหก บวกด้วยหนึ่ง เราใช้สองบวกกับหกได้เท่ากับแปดนะคะ แปดบวกหนึ่งได้เท่ากับเก้า สูตรที่สาม หลักร้อยรอบนี้คือเลขห้าคูณสามได้เท่ากับสิบห้า หลักสิบเป็นเลขสามนะคะ สามคูณสี่ได้เท่ากับสิบสอง บวกด้วยสามคงที่ ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกกับสามได้เท่ากับสิบ ตัวเลขชุดที่สามนะคะ ที่เราคำนวณออกมาได้เป็นสองเก้าศูนย์ วันที่ห้านะคะ จากผลก็คือ ศูนย์สองเก้า ในรอบนี้เลยนะคะ เป็นโต๊ดทั้งสามตัวนะคะ ไม่มีตัวไหนตรงหลักเลยนะคะ แต่ว่าได้เป็นตัวเลขที่มาครบ สองเก้าศูนย์ งวดของวันที่ห้านะคะ สูตรแรกหลักร้อยนะคะ เป็นเลขศูนย์เลย คูณสองได้ศูนย์ หลักสิบก็เป็นเลขสอง คูณสองได้เท่ากับสี่ หน่วยนะคะ เป็นเลขเก้า บวกด้วยหนึ่ง สี่บวกกับเก้าได้สิบสามนะคะ สามบวกหนึ่งได้สี่ สูตรที่สอง หมื่นเป็นเลขศูนย์ ร้อยเป็นเลขศูนย์ สิบเป็นเลขสอง คูณสองได้สี่ บวกกับหนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้ห้า สูตรที่สามนะคะ ร้อยของเราเป็นศูนย์ สิบของเราเป็นสอง คูณสี่ได้เท่ากับแปด บวกกับสามคงที่ แปดนะคะ บวกกับสามได้เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ เราก็ใช้เป็นเลขหนึ่ง ผลได้ออกมาเป็นสี่ห้าหนึ่งนะคะ วันที่เก้า ผลออกเป็นห้าสี่หนึ่งนะคะ ได้เป็นตัวเลขตัวโต๊ดเลยทั้งสี่งวดย้อนหลัง ไม่ต้องตกใจนะคะ ในรอบนี้เราได้ทำการปรับสูตรของเลขประจำหลักให้นะคะ ตัวเลขงวดล่าสุดเลยออกมาไม่ตรงนะคะ มาดูแนวทางของงวดนี้หลักหลักร้อยนะคะ คือห้าคูณสองได้เท่ากับสิบ หลักสิบเป็นเลขสี่คูณสองได้เท่ากับแปดนะคะ หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งบวกกับหนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบค่ะ สูตรที่สองนะคะ หลักหมื่นก็คือแปด หลักร้อยคือห้าคูณสองได้สิบ หลักสิบคือสี่คูณสองได้แปด บวกกับหนึ่ง แปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบเจ็ด สูตรที่สามนะคะ หลักร้อยก็เป็นเลขห้าคูณสามได้เท่ากับสิบห้า หลักสิบคือสี่คูณสี่ได้เท่ากับสิบหก บวกกับเลขสามค่ะ เราได้เป็นห้าบวกหกได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับสามได้เท่ากับสิบสี่นะคะ เราใส่เป็นเลขสี่มา ชุดรวมเลยนะคะ ได้เป็นชุดศูนย์เจ็ดสี่ อันนี้เราทำการปักตัวตรงนะคะ ก็ได้เป็นศูนย์เจ็ดสี่ตามหลัก ทีนี้ก็มาจับสองตัวเผื่อไว้ก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นเจ็ดสี่ อ่า ศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์สี่ แล้วก็ตัวตรงที่เป็นเจ็ดสี่นะคะ จับได้จากตัวเลขด้านบนนะคะ ศูนย์เจ็ดสี่ ออกมาเป็นสาม จากสามตัวนะคะ แยกออกมาได้สองตัวก็คือสามชุดนะคะ ตามนี้สำหรับแนวทางในรอบนี้นะคะ ชุดสามตัวตรง จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ